แต่ว่าการกระทำทั้งสี่เรื่องไม่ว่าเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตผมยังยืนยันว่าถ้าอยากจะแจกกันถึงขนาดก็ต้องแจกเป็นเงินสดสถานเดียวเพราะการแจกเป็นเงินสดนั้นให้ประชาชนเนี่ยนะครับในฐานะเจ้าของเงินเขาจะเลือกใช้จะใช้หนี้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าความเดือดร้อนต่างๆค่าเทอมลูกไปบังคับให้เขาเข้าร้านสะดวกซื้อได้อย่างเดียวได้ไงอะไรไปกระตุ้นอะไรที่ไหนและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับสเกลสินค้าใหญ่ขนาดนั้นที่ผมเคยบอกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าปัจจุบันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งแล้วมันมีผลต่างอยู่ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญที่สุดมันไม่มีเหตุผลอะไรว่าทำไมไม่แจกเป็นเงินสดให้กับประชาชนเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามก็เรียกร้องพี่น้องประชาชนที่ขึ้นทะเบียนช่วยกันส่งเสียงเอาเงินสดคือวันนี้เนี่ยนะครับคนมันลำบากหน้ามืดเต็มทีแล้วนะครับเดือดร้อนกันทั่วหน้ามันขัดกันไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าไปดิจิตอลวอลเล็ตนะครับมันเข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อนนะและมันไปเป็นคำสองเนี่ยก็คือเรื่องเรื่องคอนโดพร้อมที่ดินเก้าสิบเก้าปีเนี่ยที่จะมีการซื้อขายระบบเงินดิจิตอลมูลค่ากว่าสี่ล้านล้านไอ้นี่ สี่แสนห้าหมื่น นะบวกระบบการจัดการเอาตีห้าแสนเศษเนาะมันเป็นหนี้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านอยู่แล้วเวลาใช้หนี้เอาคอนโดพร้อมที่ดินสี่ล้านล้านบ่อนนี่เป็นล้านล้านนะครับไอแลนด์บริดจ์เกินสิบล้านล้านมันเป็นผลประโยชน์คำโตแทบทั้งสิ้นแล้วมันคือการสู้กับอำนาจและผลประโยชน์ที่ใหญ่ขนาดนี้มันเป็นเรื่องที่ยากลำบากและมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายและไม่มีใครมีความสุขหรอกไปลงท้องถนนนะแต่เพื่อจะบอกว่าถ้ามันมีทางอื่นในการปกป้องชาติบ้านเมืองเนี่ยทุกคนก็จะเลือกวิธีอื่นกันทั้งสิ้นวันที่สิบสี่เนี่ยนะครับบรรดากองเชียร์ทั้งหลายก็จะบอกว่ารอดรอดรอดและก็เป็นเหตุผลพิเศษที่มาอธิบายตามหลังกันไปแต่ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าเมื่อเทียบเคียงกับกรณีคดีอื่นๆที่ว่าด้วยเรื่องจริยธรรมเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามในทางการเมืองก็ต้องดูกันไปถึงวันที่สิบสี่นะครับว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไรเพราะวันที่สิบสี่จะเป็นตัวอธิบายทั้งหมดเศรษฐาจะไปไปต่อก็จะมีสถานการณ์หนึ่งเศรษฐาไม่ได้ไปต่อก็มีอีกสถานการณ์หนึ่งถ้าเป็นถ้าเรื่องดีกับประชาชนที่จะลุกฮือขึ้นมาจัดการนั้นเศรษฐาต้องไปต่อหรือมิฉะนั้นเศรษฐาไปและคุณอุ๊งอิ๊งมานี่หมายถึงว่าเหมือนราดน้ำมันเข้าใส่กองเพลิงเลย ทุกคนก็จะเลือกวิธีอื่นกันทั้งสิ้นผมก็วาดหวังกันว่าคนที่มีหน้าที่ที่ต้องพูดกันไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่จะช่วยในการทำหน้าที่แต่ถ้าวาดเนี่ยนะครับแต่ละฝ่ายก็ปล่อยกันมาจนถึงมือประชาชนก็ต้องเป็นหน้าที่ประชาชนก็ถามพี่น้องประชาชนท่านพร้อมหรือเปล่าถ้าท่านต้องการเงินสดเพราะมันต้องเป็นหนี้คูณสามไปนะครับมันเรื่องอะไรล่ะครับเอาเงินมาหมื่นสินค้ามูลค่า สองพัน เวลาใช้หนี้สามหมื่นควายยังคิดไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องสู้เอาถ้าอยากจะแจกก็เป็นเงินสดไปแต่ผมเนี่ยไม่ว่าดิจิตอลหรือจะเป็นเงินสดผมก็ไม่เอาทั้งนั้นแต่ว่าไม่ขัดใจกับพี่น้องประชาชน ท่านก็รับไปเถอะ นะครับเพียงแต่ว่า เราต้องรู้ว่าเราจะมีหนี้ยาวนาน นะครับชั่วลูกชั่วหลานต่อไป นะครับกับภายใต้ประเทศที่มันมีภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ถ้าแจกเป็นเงินสดเราก็จะมาระงับยับยั้ง นะครับเรื่องการขายแผ่นดิน นะครับเรื่องการขายชาติ เรื่องบอลเรื่องแลนด์บริดจ์นะครับทุกอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันจุดแรกจุดสตาร์ทคือเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต
ครับ
ซึ่งอธิบายไม่ได้ทุกคน นะครับเรียงหน้ากันมาว่าทำไมไม่แจกเงินสด คือหมายความว่าเนี่ยนะครับตั้งแต่คนคนที่มีหน้าที่คนไหนก็ได้ ลองแหลมมาที่ว่าลองอธิบายว่าว่าทำไมไม่แจกเงินสด คุณมีเหตุผลอะไร นะครับเพราะเนี่ยนะครับถ้าเงินสดมัน มันมันพูดง่ายๆว่ามันไม่มีส่วนต่างอย่างเห็น
อืม
นะครับต้องใช้กรรมวิธีอีกสองชั้นหาได้นะ
ครับ
แต่ว่าเนี่ยนะครับไอ้นี่ควบคุมได้ ควบคุมตั้งแต่สเปคสินค้า ว่าสินค้าประเภทไหนบ้าง นะครับคือจะยี่ห้อไหนจะไปสนใจโรงงานเดียวกันเป็นส่วนใหญ่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นนะ ถ้าต้นทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นทุน สองพัน แต่ว่าต้องใช้หมื่นแล้วไปใช้หนี้สามหมื่น ผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น ก็แจกมาเป็นเงินสดเสีย ถ้าจะชิบหายอะไรในวันข้างหน้าเนี่ย ก็ประชาชนก็ร่วมรับผิดชอบกันเท่านั้นเอง แต่ว่าไอ้นี่นี่นะครับประชาชนได้เพียงแค่เศษน้ำหวานที่อยู่ใน ติดไม้นะครับไอติมไอ้พวกนี้ดูดไปหมดแล้ว แทะกันไปหมดแล้ว หลักใหญ่ใจความนั้นเพื่อจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่า เราต้องร่วมกัน นะครับและคิดเรื่องชาติบ้านเมือง ส่วนไอ้ที่แบกปางตายผู้ไม่มีเหตุผลนั้น วันไหนที่มันสิ้นชาติไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นจะเป็นพวกที่น่ารังเกียจมากที่สุด
อืม
นะครับเพราะว่า คือมันอธิมันคือหมายความว่ามันไปปกป้องในสิ่งที่ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับลองมานั่งนึกๆเลยว่า ว่ามันมันอะไรบ้าง ที่จะได้ประโยชน์อะไรบ้างและประเทศเสียประโยชน์อะไรบ้าง ความจริงไม่รู้เกิดมาเป็นคนไทยได้ยังไงไอ้มนุษย์เสงเคร่งพันนั้น นะครับแล้วก็นึกอะไรทำคือเวลานึกอะไรไม่ได้ด่าผมคางคกอยู่นั่นแหละ
อืม
นะคางคกมันขึ้นวอ แล้วผมขึ้นวออะไรที่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้พวกแดกดันเถียงอะไรไม่ออก บอกรู้ทุกเรื่องยกเว้นแต่เรื่องตัวเอง ก็ถ้าไอ้หน้าไหนรวมตัวกันมาที่อยากจะรู้ว่าผมรู้เรื่องตัวเองไง ผมจะเล่าให้ฟังทั้งวันปัญหาคุณนั่งฟังให้ได้ก็แล้วกัน ก็เพราะว่านี่นะครับก็เรื่องชาติบ้านเมืองเนี่ยเวลาทำหน้าที่นะครับอภิปรายในสภา นอกสภา เราก็ติดตามเรื่องข่าวสารบ้านเมือง ไม่อยากจะฟังคุณก็ไม่ฟังเนี่ยตามไปเงี้ยรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง นึกอะไรไม่ได้ก็ด่าคางคก นะครับแล้วเสร็จแล้วเป็นยังไง คือคุณด้อยค่าของคนทั้งที่คุณก็ไม่มีเหตุผลอะไร ใครขึ้นวอ นะครับผมก็ไม่เคยขึ้นวอหรอกก็อยู่ในฐานะประชาชนแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมบอกว่าบางทีก็น่ารำคาญ บางทีหลายคนก็เสนอไปฟ้องบางผมก็รำคาญ
อืม
นะครับไปฟ้องเดี๋ยวก็เห็นแววตาเนี่ยปางตายกันอีก
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย คือคุณไม่มีเหตุผลในการที่จะออกมา ยืนยัน
ครับ
ไอ้ตัวเป้งๆไอ้กระจอกง่อยๆนี่ไม่นับนะ ไม่ใช่ว่าดูถูกคนแต่กระจอกเกินไป นะครับไอ้ตัวเป้งๆมีหน้าที่ลองโผล่มาดิ คุณมีอะไรเหนือกว่าล่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามง่ายๆว่าทำไมไม่แจกเงินสด เรียงมาเลยตั้งแต่ตัวนายกรัฐมนตรีคลัง จะสองรัฐมนตรีช่วยนั่นก็ได้
อืม
โฆษกรัฐบาลเสนอหน้ามาดิ
ครับ
ลองอธิบายมาสักข้อว่า นี่เหตุอะไรจะต้องแจกเป็นเงินดิจิตอล และแจกเงินสดมันต่างกันตรงไหนและดิจิตอลไปกระตุ้นอะไรตรงไหน
ครับ
ไอ้ที่อธิบายพายุหมุนกันสี่รอบ เฮงซวยที่สุด
ครับ
เอาอะไรมาอธิบาย นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นแม้ว่าปลายทางผมก็รู้ว่าสร้างความอยากแต่ปลายทางเนี่ยนะครับพอกฎหมายเนี่ยเรื่องเงินกู้เนี่ยครับผ่านสภาผู้แทนราษฎรวุฒิเนี่ยระหว่างทางไม่รู้ใครยื่นในตีความกันนะ
ครับ
และจะกลายเป็นปัญหาต่อไปแต่ความอยากมันถูกสร้างมาแล้ว
อืม
เห็นไหมก็คือเอาประชาชนบังหน้าเหมือนกับจำนำข้าว
อืม
แล้วก็ท้ายที่สุดก็ชิบหาย วันนี้เนี่ยครับเราต้องการบอกกับพี่น้องประชาชนว่า ถ้าเราเนี่ยนะครับยึดเอาชาติบ้านเมืองเป็นหลักนั้นเนี่ย ทุกเรื่องที่เราเห็นกันอยู่นั้น ถามว่าเราได้อะไรกันก่อน และเมื่อเราไม่ได้อะไรและประเทศเสียอะไร และคนรุ่นต่อไปเขาต้องรับภาระอย่างไร แค่คิดง่ายๆเนี่ยครับอย่าว่าเอาสมองคิดเอาหัวแม่เท้าเนี่ยครับหรือว่าหัวหรือนิ้วเท้านิ้วไหนคิดก็ยังได้ เพราะหลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ยนะครับ คือบ้านเมืองมันกำลังจะเสียหาย บ่อนเนี่ยนะครับแปดแห่งสิงคโปร์แน่ๆให้แห่งเดียวนะ
ครับ
และแต่คนสิงคโปร์เข้าไปเล่นเนี่ยต้องจ่ายตังค์คนต่างประเทศไม่ต้องจ่าย
อืม
ของเราเนี่ยนะครับมีมาตรการมีหลักป้องกันอะไรวะ นอกจากคิดเรื่องผลประโยชน์กัน นะครับชาติได้นิดเดียว ไอ้ที่ไม่ได้ชาตินี่ก็ได้มากกันมโหฬาร
อืม
นะครับไอ้แลนด์ปิดสามแสนไร่ขุดคลองคอคอดกลาเนี่ยคลองไทยเนี่ย ที่มันไม่สำเร็จเขากลัวเรื่องการเรื่องเรื่องภาวะความมั่นคง เรื่องการแบ่งแยกดินแดนแต่สามแสนไร่เก้าสิบเก้าปีไอ้นี่หนักกว่าไอ้ขุดคลอง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ผลประโยชน์ที่มันซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ไอ้พวกนี้มันจะอยู่นานกันเท่าไหร่ แล้วมันจะอยู่นั่งนั่งดูความเสียหายของชาติบ้านเมืองหรือเปล่า แต่คนรุ่นต่อไปเขาจะอยู่กันยังไง เขาไปเปลี่ยนอะไรได้เขาต้องรอเก้าสิบเก้าปี และนี่นะครับเหมือนในล้านสามแสนห้องสมมติเรามาขายได้ต่อไป นะครับเอาเงินเทาไปฟอกเป็นเงินดิจิตอล สงสัยไว้ก่อน แล้วสุดท้ายเนี่ยเพิ่มมาอีกเพิ่มมาอีกแล้วคนไทยจะอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องกังวลเนี่ย คือถ้าเราจะเอออห่อหมกเนี่ยนะครับ ไกโครงการเฮงซวยมันอย่างเนี้ย มันไม่ยากอะไรนะ ใครก็ไม่อยากจะมีเรื่องกับผมหรอกหรือมีเรื่องกับพี่น้องเขาหรอก แต่เราทนเห็นเนี่ยครับความเสียหายของบ้านเมืองมันไม่ได้ นะครับหลายคนก็มาเตือนกันว่ามันไปขัดผลประโยชน์ใหญ่เขานะ แต่ผมบอกว่าผลประโยชน์ชาติมันใหญ่กว่า ไอ้พวกเวรตะไลนี่มันจะรวยกันไปขนาดไหน
ครับ
นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ย คิดไปได้ยังไง คือคุณคิดหมายความว่าคนที่เหลือโง่กันหมดไหม และท้ายที่สุดเนี่ยคุณแถลงแต่ละครั้งไม่เคยเหมือนกัน และลองอธิบายกันมาชัดๆเลย ถ้าบอกรับปากไปเดินดิจิตอลแต่คุณทำตามรับปากหมดอ่ะคุณผิดมาหมดเลย ผิดตั้งแต่หาเสียง ทุกเรื่องราว แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น ก่อนความเสียหายจะมากกว่านี้ ผมก็บอกว่าผมไม่ขัดใจพี่น้องประชาชน เอาเป็นเงินสดกัน เพราะฉะนั้นก็กดดันรัฐบาลอยากให้แจกก็เป็นเงินสด เพราะเราจะได้ไปสกัดเรื่องเก้าสิบเก้าปีทั้งหลายเนี่ย ไอ้นั่นน่ะมันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องความเสียหายไอ้เรื่องแรกก็เสียหายหนักเข้าไปแล้วนะแต่ว่าเรื่องอื่นๆมันเสียหายรอกันอยู่
ครับ
ผมก็บอกกับพี่น้องประชาชนว่าให้มันเดินมาถึงทีละตอน และเราค่อยๆคิดอ่านกัน เชื่อผมเถอะว่าการปกป้องชาติบ้านเมืองเราไม่มีผลประโยชน์อะไร ถ้าไม่มีผลประโยชน์เนี่ยนะครับจะไปยืนขวางอยู่ทำไม
อืม
ก็ไปสมคบกัน ไอ้ยืนขวางเนี่ยนะครับ คือไปขัดขวางผลประโยชน์ แต่เราเองก็เห็นว่า นะครับถ้าไม่ถ้าไม่ยืนขวางกัน ชาติบ้านเมืองต่างหาก และคนรุ่นต่อไปและประเทศนี้จะอยู่กันยังไง เพราะฉะนั้นผมก็ฝากความหวังกันว่า คือไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตปล่อยมันให้เกิดไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าจะแจกให้เป็นเงินสด
ครับ
เพราะมันจะลุกลามเนี่ยนะครับแม้กระทั่งการขายคอนโดขายแผ่นดินขายชาติแบบนี้ผมก็ไม่เอา บ่อนบ้าบ้าบอคอแตกแบบนี้ไม่เอา
ครับ
นะครับรวมกระทั่งแลนด์บริดจ์เนี่ยนะครับ เป็นผลทางความมั่นคงสองฝั่งมหาสมุทรสองฝั่งทะเลเนี่ย นะครับเกิดความเสียหายมากมาย ก็ฝากบอกกับพี่น้องด้วยความรู้สึกที่ต้องพูดย้ำกันทุกวัน คือหมายความว่ามันอาจจะมีเรื่องอื่นบ้างแต่ว่าเรื่องนี้เราต้องยืนนะ คือคนไทยบางทีว่าเรื่องนี้พูดแล้ว ก็ ต้องย้ำทุกวัน เพราะต้องข้ามแต่ว่าปัญหามันยังทำอยู่ไง
ครับ
นะครับก็ต้องฟาดกันจนกระทั่งว่า ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะกำหนดได้ งบประมาณนี้นะครับไม่ใช่ของไอ้พวกนี้มัน คือเป็นของประชาชนคุณกู้ประชาชนก็ใช้หนี้ไม่ใช่ว่ามันใช้หนี้เองเสมอไหร่
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับมันมีส่วนต่างไง
ครับ
และส่วนต่างเป็นที่น่าสงสัย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบอกพี่น้องประชาชนนะครับผมขออนุญาตนะครับบอกว่าถ้าจะแจกก็เป็นเงินสด นะครับไม่ขัดขวางเลย นะครับแต่ว่าไอ้เป็นเงินดิจิตอลเนี่ยเห็นเบี้ยบ้ายลายทางอยู่นะครับประเทศชาติเสียหายบ้านเมืองเสียหายประชาชนก็ถูกเอาเปรียบประเทศชาติก็เอาเปรียบและเป็นคำสองเนี่ยนะครับเรื่องราวสามสี่ต่อไปนั่นมันเกิดความเสียหายนะครับวันนี้ก็เอาประมาณเท่านี้แต่ว่าบอกกับพี่น้องว่า วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเราจะไปจัดรายการนอกสถานที่
ครับ
ตอนเก้าโมงครึ่งเนี่ยนะครับบรรยากาศคนฟังอะไรกันหน่อยนะครับส่วนวันอาทิตย์ก็เป็นเวลาปกติกันไป
ครับ
นะครับวันนี้พี่นกเขาติดภารกิจพรุ่งนี้ก็ทำหน้าที่กันต่อไป
อืม
นะครับก็ก็นัดหมายกันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
ครับ ก็
เอาโฆษณานี่กันนะ
แจกเงินสดใช้ได้กว้างกว่า และก็กระตุ้นได้ดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำก็แล้วแต่นะครับ ในการแจกเงิน แต่ว่ามันก็ง่ายกว่าจริงๆนะครับ
คือคือ
ช่วงท้าย
คือไป ไปใช้มันจะไปกำหนดสินค้า
เออ ไม่มีต้นทุนในการบริหารจัดการด้วย
อ่าและเพราะอะไรวะไอ้ไอ้สินค้าที่มันล็อกอะ
เออ ครับ
ล็อกก็คือไม่ต้องเสียมีการตลาดใดๆเพราะมันมันไปต้องไปเท่านี้
อืมล็อกให้แคบเอาไว้
อ่าล็อกให้แคบกันเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าต้นทุนสินค้าเหลืออยู่ยี่อยู่ที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่สองพัน
ครับ
นะครับไอ้แปดพันไปไหน เห็นไหมมันมโหฬารนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้แล้วไอ้เงินที่เลยหกเดือนไป
ครับ
ยังไงต่อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ถึงไหนจะชิบหายกันทั้งทีก็แจกเป็นเงินสดก็แล้วกัน
ครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ